เทศกาลถือศีลกินเจ ศาลเจ้าผู่หมิงไต่ซือ ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมืองชุมพร เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นายลิขิตศรีชาติ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เป็นประธานเดินนำเวียนธูป ณ ศาลเจ้าผู่หมิงไต่ซือ ตำบลขุนกระทิง อำเภอเมืองชุมพร พร้อมด้วย นายพรเทพ อ้นทอง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร เขตอำเภอเมือง และพี่น้องประชาชนจำนวนมาก เทศกาลถือศีลกินเจปีนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร สนับสนุนงบประมาณเทศกาลถือศีลกินเจ ศาลเจ้าผู่หมิงไต่ซือจำนวน หนึ่งแสน บาท
รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านลิขิตนะครับได้มอบให้กับทางท่านประธานนะครับของโรงพระภูมิไต่สึงนะฮะเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ ครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทางคณะขององค์การบริหารส่วน